หนึ่งเนี่ย
ทำไมทำไม
จื่อได้จื่อได้แต่ข้างล่างเนี่ยศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งหกศูนย์สี่
หนึ่งหกศูนย์สี่
ผู้แดงผู้ได้สู
โอ้ สิจอดอยู่หน้าเซเว่นว่ะลักมาจาก
โมเมนเบิงฮิตบอ
ว่า ลักออกมาจากหันว่าจักแซน
บอโมเมนเบิงฮิตบอ
พูดอะ บอกก็ขี่รถกายกันจังสิอยู่หน้าเซเว่น
เมียนจะบอ
เออ
ประเด็นรอจากบ่จือรถเราก็คือบ่จือขันไป
บอกตอนไหน
เมื่อกี้จะว่าจะจือแต่อย่างศูนย์สี่ซื่อ
เอ้าก็บอกว่าดูสิอีกก็ได้ว่าแซน
ศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์จะว่า
แซนเบิ่งรถนี่ เชื่อเอ้ยรถเป็นไงมันสิ
โมเมนดอกค่ะเจ้า
<laughs> อุ้ยออกสื่อ ไป
มีแฟนแต่หล่อไม่มีค่ะ
ไปใส่ละพุ่นอะนะ รักนี้แล้วเราบ่กล้าส่ง โอ้โปรไฟล์คือคือกันเนาะ ใส่ใส่ใส่คนเว้าใส่ใส่ ไม่มีตัวตนเนาะ
ใครบอกว่าเรามีแฝดนะจ๊ะ
ไผสิมาเป็นแฝดเจ้า
เขาว่าคืออีคืออีหญิง
ก็มันได้ว่าจาก
ไม่รู้เหมือนกันเขาว่าเหมือนไอ้หญิง เป็นแฝดกันเหรอหนึ่งสี่พี่มีพี่น้องเหรอพี่ไอพี่น้องกับพี่กุ้งเต้น เหรอเขาวะ ก็เลยไม่รู้ว่าเหมือนไอ้หญิงตรงไหน
แล้วมันไปเหมือนตรงไหน
หืม
แล้วมันไปเหมือนตรงไหนของหน้าตา
ไม่รู้
มันไม่มีตรงเหมือนเลยนะ
ไม่เหมือนกันเลยแต่ทำไมคนอื่นเขาบอกว่าเหมือน
มันอาจสีคล้ายๆ
ไส้เหมือนกุ้งเห็นไหมเขาบอกว่าไส้เหมือนกุ้ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกุ้งผู้นั้นมันจ้า
เฮียใส่ลิป
ซัน ซันคือยิงบ่ไหน
เหมือนเหรอไม่เหมือนไม่มีคนบอกว่าเหมือน
มันไม่มีตรงเหมือน
เขาบอกว่าเหมือนตรงตรงหน้าผากมั้งแล้วตรงตาอะไรสักอย่างนี่แหละเขาบอก
ถ้าจะว่าเหมือนก็คือว่าตรงตากับจมูกน่าจะเหมือน
เหมือนกุ้งครับเห็นไหมแล้วกุ้งไปไหน <laughs> กุ้งไปแล้วมาเมื่อกี้ไปแล้วอ่ะ งงว่ามันเหมือนตรงไหนไงแต่เขาก็บอกว่าในในคอมเมนต์น่ะไปถามกับมันเขาว่าเหมือน
ว่านาสิคือบอตากับจมูก
เออเขาบอกประมาณนั้นนะเหมือนจมูกกับตามั้งสักอย่างไม่รู้ ไม่เหมือนมีรอยสักใช่ ไอ้หญิงมีรอยสักตรงนี้
พี่แคท พี่แคทก็มีรอยสักข้างหลัง
แล้วก็สักข้างหลัง หนูก็มีรอยสักนะ สักตรงตูด
พี่แคทก็มีรอยสักข้างหลัง แต่เขาไม่ให้ดูเห็นคลิปรอยสักยังแสดงว่ายังไม่เห็นเพราะว่ายังไม่เสร็จ
มีแต่ตูดลายดิติ หนูมีหนูมีตรงตรงตรงสองจุดที่ว่ามีรอยสัก มีตรงหน้าท้องแล้วก็ตรงตูด
<laughs> สักตูดก่อน
เยี่ยมมากเลยนะผม ท้องลายอะ สักไม่ใช่เป็นเส้นไว้
ท้องแตกเลย
ก็เหมือนอยู่เขาบอก มันอาจจะแค่เหมือนตรงจมูกมั้งแล้วก็ตรงตา น่าจะตรงนั้นแหละ พูดบัว ป่านนั่นก็ได้เบิ้ง แล้วก็ได้ช่วยด้วยไอ้บัวมันก็มันก็ลง
เอามาไปผูกคอ
ผู้ช่วยผูกคอโกบักเขือ
นี่ผูกคอ
แคตตี้มายังยังจ้าร้านไหนร้านแซ่บมังรักค่ะ
จะฝากให้เรามาอะไรแล้วสีเบาไปทั่วที่ เออกลับแล้วบ่เนี่ย ไปหาเราเนี่ย เอ้า
ยัง
สารเลย
เชฟ
สงสารเล็บเนาะ ไปเฮ็ดมันใหม่ซะ เนาะ เฮ็ดใหม่ซะ
อะไรยัง
ไปต่อให้มันซ้ำกันกับหมูซะ
เฮ้ย น่ารักลกเต้นบ่อยๆนะ โอเคโอเค
อุ้ยคนร้ายอยู่ข้างในอ่ะเขาก็ได้คือกัน
อ่า วาสนาไผ่เนาะบ่มีจ้า
บ่มีเพเอาจ้า
นั่งดิ้งชั่วโมงอะไรไม่ได้นั่งดิ้งจ้าแล้วแต่จะให้
นั่งเล่นเฉยๆ
เป็นดิฟส่วนตัวจ้ะ
เอ้ยแกต้องนั่งเล่นซื่อๆบ่ต้องไปถามหรอก
ครับผมเอาอุ้ย อ้อ
วันนี้ลูกอยากอยากย่างหน้า ดันไปดัน
เบาๆฮะ
บาปี ไม่หรอ
เอาไหม
ใส่บาปีลูกบอก
ใส่ ทำไม
ก็บอกว่าตาลงไง
ร้านไหนครับแซ่บบังรับค่ะ
ตาคือตานกอินทรีนี่มันโจกออกมาสิหรอ
อะไร
ตา
ทำไม
ตาเล็กคือตานกอินทรี
ใช่เหรอ
จะทิ้งไป
ค่าดอกฮะเท่าไหร่ ค่าดองหรือเปล่าค่าดอง
ค่าดองโมมี
ทำงานไหมคะวันนี้ทำจ้า เออ อันนี้ก็นกอินทรีพอดีเลย มันจะออกเลขนกอินทรีบ่จักกว่า ออกเลขนกมันอินทรีบ่จัก
ออกไปเพราะเหตุ
เลขตอนไหน
งวดแล้ว งวดก่อนน่ะ วันนี้สอกเด็กมา
เด็ก